กราบสวัสดีค่ะพี่บ่าววีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ เป็นเกียรติมากๆสำหรับ Thainews ของเรา
ครับผมครับไทยนิว
ในวันครบรอบ สอง ปี
ครับ
ได้เกียรติได้รับเกียรติจากพี่บ่าววีเนี่ยแบบไม่มีปฏิเสธเลย
ครับ
ในการมาร่วมงานครั้งนี้โอ้โหขอบคุณมากๆ อยากให้พี่บ่าววีอวยพรเล็กๆน้อยๆสักนิดนึงค่ะ
ก็ดีใจครับวันนี้ที่รับได้รับเกียรติด้วยถือว่าได้รับเกียรติสองปีของ Thainews ครับผมก็เป็นคนที่ติดตามเพจ Thainews อยู่ครับเป็นแฟนเพจนะครับ ฉะนั้นแล้วก็สาระบันเทิงวันนี้ได้เห็นแล้วว่ามีทั้งสาระมีบันเทิงเกี่ยวกับสังคมทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ที่นี่นะครับก็ขออวยพรนะครับให้มีกิจกรรมดีๆงานดีๆข่าวสารดีๆเพื่อสังคมและเพื่อคนไทยนะครับเพื่อความรอบรู้ต่างๆนะครับกับ Thainews ครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะปัจจุบันนี้ โอ้โหทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ก็มี ละครอยู่ด้วยนะครับถ่ายละครอยู่เรื่องหนึ่งก็คือชาติพยัคฆ์คมนักเลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีทำงานเพลงใหม่นะครับ
เพลงใหม่ด้วย
นะครับในเรื่องของบันเทิงนะครับส่วนเรื่องของชีวิต ข้าราชการก็ หลังจากวันนี้เนี่ย เมื่อมี โอกาสดีๆของเรื่องของสภาวะโควิดที่มันมันลดลงหรือว่าจากการที่ได้มีการ save ต่างๆแล้ว
ครับ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของกรมกิจการพลเรือนทหารอากาศที่ผมรับผิดชอบอยู่น่าจะออกหน่วยวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนี้น่าจะเป็นจังหวัดระยองครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ด้วยในงานของราชการนะครับในการพบปะพี่น้องไปให้กำลังใจกับพี่น้อง
ค่ะ
นะครับน่าจะเป็นจังหวัดระยองเมื่อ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 วันศุกร์นี้ได้อัปเดตจาก ที่ทำงานครับนั่นก็คือเรื่องของงานราชการครับ
ค่ะ ค่ะ เห็นว่ามีกระซิบว่าเหมือนติดยศ
วันนี้ครับจริงวันนี้ผมได้รับพระราชทานยศเมื่อสักวัน วันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ เป็นเรืออากาศโทนะครับ
โอ
แต่วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็บอกว่าเออถ้าวันนี้ก็ประดับยศนะครับแต่บังเอิญรับงานของน้องไว้
้
เออก็เลยเอาเฮ้ยมันมันปิดไม่ได้เลยบอกทางผู้ใหญ่ว่าเดี๋ยวมาช่วยงานของ Thainews ก่อนครับแล้วเดี๋ยวพิธีประดับยศอาจจะเป็นวันหลังครับ
โอ้ยกรอบกล่าวขอบพระคุณมากๆค่ะที่
ขอบพระคุณมากๆครับผม
ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้โหเป็นเกียรติเสียสละให้กับพวกเราขนาดนี้
ครับ
แล้วเพลงใหม่เราจะได้ติดตามเร็วๆนี้ไหมคะ
เร็วๆนี้เลยครับเพิ่งอัดเสร็จวันนั้นน้องโทรไปก็พี่อัดเพลงอยู่ใช่ไหม <laughs> ป้าดาวก็โทรไปผมอัดเพลงอยู่
โอ้โห
แล้วก็ว่าเอ๊ะเบอร์ใครอ่ะเราก็อัดเพลงอยู่พอดีอ่ะเขาก็บอกมาโอเคครับเราก็บอกว่ากำลังอัดเพลงแล้วเดี๋ยวเอาไปฝากด้วย
ค่ะ ค่ะ ได้เลย
<laughs> ได้ฟังนะได้ฟังเดี๋ยวไม่นานนี้ครับจะอัปเดตมาทาง Thainews เนี่ยแหละครับ
ได้เลยค่ะ
ทางอะไรนะเดี๋ยวรู้กันบันเทิงอ่า
ใช่ค่ะ
มีทดลอง sample ให้เราฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ใช่
ได้ครับได้ครับเอาตอนฮุกนะ
ได้ โอเค
ครับผม
สักนิดนะครับมันมันเกี่ยวกับ
ค่ะ
story ของความเป็นบ่าววีบทเพลงทุกบทเพลงในความเป็นบ่าววีครับ ขอนไม้มันสู้เรือไม่ได้ รักแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ฝากฟ้าไปบอกเธอว่าฉันไม่โกรธไม่โทษใคร เพราะรักกินไม่ได้ แต่จะรอเธอตรงนี้แม้มันจะว่างเปล่า จะชักว้าวทุกหนาวเพื่อรอเธอ ที่นาพื้นเดิมยังคงมีหุ่นไล่กาไม่ไปไหน รอติดตามครับนี่ใกล้จบแล้วนะ
โอ้โห เยี่ยมมากมาก
ครับผมครับผมครับผม
ค่ะ
จริงๆเพลงนี้เนี่ยท่อนเมื่อกี้ท่อนเดียวนะครับมีหลายมีหลายเพลงอยู่ในนั้น
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
เลยครับ
ครับ
โหสุดยอดมาก
story ความเป็นบทเพลงของบ่าววีที่แฟนคลับแฟนเพลงให้กำลังใจมาจนถึงวันนี้ครับ
ๆครับผม
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่บ่าววีมากๆนะคะ
ได้นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ ThaiNews ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะหวังโอกาสหน้าได้ร่วมงานกันอีกนะคะพี่
แน่นอนครับเดี๋ยวมาเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน
ได้ค่ะ
ทุกวันนี้ที่อยู่กันเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวรู้กันบันเทิงค่ะ
อ่ารู้กันบันเทิงครับ